DJ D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 J
Battle Mix.
เพชรบูรณ์ DJ โอเพชรบูรณ์
Music.
โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณที่รักยิ่งทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ความมันและความบันเทิง1ชั่วโมงต่อจากนี้ครับ เราอยู่กันที่ร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ ศูนย์ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ที่ได้มาตรฐาน ราคาไม่แพง ต้องร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอเนี่ยฮะ โดยช่างต้าและก็ช่างก๊อฟตัวน้อย อยู่กับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับ หนุ่มหล่อนิสัยดีจากเมืองมะขามหวาน เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกัน เรื่อยๆนะฮะ อัปเดตข้อมูลกับร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอเลยฮะ เมืองจันทบุรี เมืองผลไม้ดัง แต่ถ้าอยากได้เครื่องเสียงดังๆ ราคาไม่แพง พีระศักดิ์คาร์ออดิโอครับ อีกหนึ่งทางเลือก สำหรับคนรักเครื่องเสียงติดรถยนต์นะครับ
Music.
เดี๋ยวชั่วโมงนี้ขอ sound check ในแบบของ mid low ก่อนนะฮะ โดยช่างก๊อฟขอมาบอกว่า ขอแนว mid low หน่อย tune up กันเลยนะฮะ
Battle Mix.
DJ โอเพชรบูรณ์
Music. Battle Mix.
ความดังที่จัดจ้าน เสียงกลางที่ไม่บาดหู แหลมออกหวานๆนี่คือมนต์เสน่ห์ของ mid low ฮะ เบสแบบเร้าใจ เดี๋ยวให้พี่ๆได้ tune up ก่อนนะฮะ สาย mid low ทั้งหลาย
DJ Nong.
เป็นไงกันบ้างโควิด
Battle Mix.
สวัสดีทุกๆทีมงานด้วยนะฮะวันนี้มารวมตัวกันหน่อย อยู่กับร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอนะฮะโดยช่างต้าและก็ช่างก๊อฟนะครับ พีระศักดิ์คาร์ออดิโออำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีฮะ 0837706834 ที่นี่บริการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะทุกประเภทเลยนะฮะตีตู้สูตรแผง sound concept ตู้อะคริลิก งานหุ้มหนัง VIP ต่างๆจัดให้คุณได้ราคาไม่แพงฮะ
DJ Remix.
ทักทายด้วย ไปยังช่างต้าช่างก๊อฟด้วยนะฮะ ช่างก๊อฟนะฮะหนุ่มน้อยคนนี้ไม่ต้องพูดถึงครับ กวาดแชมป์มาแล้วหลายสนามประเทศไทยฮะทั้งงานแข่งและก็งานโชว์ ไอเดียสร้างสรรค์นะฮะ การันตีแล้วนะครับ จิวน้ำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ2ซิงเกิลแรกๆนะฮะ เดี๋ยวสายย่อไทยๆแล้วก็สากลตามมาครับ ช่วงนี้งานแข่งงานโชว์รอกันนิดนึงนะฮะ หลายๆสนาม เริ่มออกมาจัดกิจกรรมกันแล้ว Come on baby
DJ Remix.
หนักหน่วงแบบเร้าใจ ในสายของมิโลฮะ จัดให้คุณได้ที่ร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอ อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีฮะ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งนะฮะผลิตภัณฑ์ชั้นนำเลยนะครับดอกลำโพง The Seed แอมบราซิล ลำโพงเซเว่นไดเวอร์ แอมทาแรมและโนแบรนด์ต่างๆครับ ทั้ง tune up ทั้งติดตั้งนะครับแล้วก็งานแก้ไขต่างๆจัดให้คุณได้ ทั้งก็ บริการนะฮะรับทำเบาะหลังคาสไตล์ VIP บริการงานแห่ทุกประเภทนะครับบุญบวชงานแต่ง ไปทุกงานครับไม่ไปอยู่2งาน ก็คืองานฟรีกับงานช่วย ร้านไม่ว่างนะฮะ <laughs> ใช่ไหมครับช่างก๊อฟครับ ติดต่อสอบถามกันได้นะครับอยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะ เอาเบสหนักๆเอากลางแรงๆ โดยช่างต้าและก็ช่างก๊อฟนะฮะรับประกันงานคุณภาพครับ083 770 6834ครับเปิดบริการกันทุกวันครับ
San Francisco.
พอใจกันหรือยังสายมิโลทั้งหลาย coyoty อยากเต้นแล้ว ยืนจนเปื่อยแล้วเนี่ย <laughs>
DJ โอมเพชรบูรณ์
DJ Chow.
หัวข้าหัวขา ที่รักของพี่ใช่ไหมครับ หัวข้าหัวขา ที่รักของพี่ว่าคือรักอ่ะ เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอด
ส่งเพลงนี้ให้กับเจ้าของร้านกันหน่อยฮะ
แม้แต่ เขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขาเขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขาเขาดีมากๆอ่ะ เขาดีมากๆอ่ะ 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 เขา
เวลาเห็น coyoty สวยๆนะฮะ
มากอ่ะมากอ่ะ
มาหวัดดีมาทักทายไอ้เราก็ใจอ่อน
ของพี่ใช่ไหมครับ
<laughs> สายยอดจัดมา
หัวข้าหัวขา
1 ชั่วโมงกันแบบยาวๆนะครับอยู่กับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับ กราบขอบพระคุณทีมงานพีระศักดิ์คาออดิโอด้วยโดยช่างต้าและก็ช่างก๊อฟด้วยนะฮะ
ที่รัก
ให้มาสนุกร่วมกันตรงนี้นะครับ
ที่รักของพี่ใช่ไหมครับ หัวข้าหัวขา ที่รักของพี่ก็คือรักอ่ะเวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มี
มันก็เพราะตรงนี้ไง
เดียวเขาก็พูดดีอ่ะ
นะฮะ พี่ๆเครื่องเสียงหลายคนบอกแหม่
ที่เรียกทั้ง ผัวข้าผัวขา
<laughs> มันเรื่องจริงมันเรื่องจริง
ทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขาเขาดีมากๆอ่ะ เขาดีมากๆอ่ะ เขาดีมากๆอ่ะ เขาดีมากๆอ่ะ
ไล่เลียงจังหวะไปเรื่อยๆก่อนนะครับ
มากๆอ่ะมากอ่ะมากอ่ะ
ความสนุกกำลังรออยู่
ที่รักของพี่ใช่ไหมครับ หัวข้าหัวขา ที่รักของพี่ก็คือรักอ่ะ
DJ โอมเพชรบูรณ์
ต้อนรับหนุ่มหล่อสาวสวยด้วยนะครับพี่น้องชาวจันทบุรีด้วยนะฮะ หนุ่มหล่อสาวสวยทุกท่าน อยากจะติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ราคาไม่แพง
Okay.
มาที่นี่เลยนะฮะ
Can
กับร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโออำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี
with okay.
ตีตู้สูตรแผงซาวคอนเซปต์นะฮะตู้อะคริลิก การันตีถ้วยรางวัลระดับแชมป์ประเทศไทยนะฮะทั้งงานแข่งงานโชว์ ตัวแทนและก็จำหน่ายติดตั้งนะฮะผลิตภัณฑ์ชั้นนำ ทั้งดอกลำโพงนะครับ
Are you okay?
เดอะซิตแอมบาซิลลำโพงเซเว่นไดเวอร์ แอมทาแรมและก็โนแบรนด์ต่างๆรวมไปถึงงานVIP นะฮะเราก็จัดให้คุณได้ เครื่องเสียงแบบไหนสไตล์ไหนเบสหนักๆ mid low แรงๆที่สำคัญราคาไม่แพงต้องพีระศักดิ์คาร์ออดิโอ ช่างตาช่างก๊อฟการันตี เปิดบริการทุกวันนะฮะ มาแล้วไม่ผิดหวังครับบอกไว้ก่อน Yeah, what?
Are you okay? Okay. You can lap
You can
with me it.
จันทบุรีนี่มีของดีมาพาไปหน่อย
Okay. Okay.
ผลไม้กินบ่อยแล้ว <laughs> อยากไปที่อื่นบ้าง นอกจากผลไม้ดังๆที่จันทบุรีดังแล้วมีอะไรดังๆบ้างครับ คือตอนนี้กินผลไม้บ่อยแล้วอยากกินอย่างอื่นบ้าง <laughs>
Are you okay?
สนุกกันไปเรื่อยๆนะครับ tune up กันไปเรื่อยๆเช็ค sound เช็คเสียงไปเรื่อยๆฮะ
Baile de shortinho pra exibir o
สไตล์แบบโยกๆไปเรื่อยๆเร่งเร้า ตอนนี้ลุงเริ่มเปิดประเทศแล้ว งานแข่งงานโชว์ก็เริ่มตามมา หวังว่าอย่างนั้น ไอ้ผมก็เพิ่งมีงานแรกนี่แหละฮะ <laughs> จะ8 เดือน9 เดือนแล้วนะครับเกือบปีแล้ว อยากจะบอกว่าลูกเอ้ยให้พวกกูทำมาหากินกันบ้างเฮ้ย Come on baby สาวๆ coyoty จ๋า อยากเห็นเอวของน้องๆ เกือบ2 ปีนี้ไม่ได้ใช้เอวใช่ไหมฮะ <laughs> อยากใช้เอวอยากใช้ตังค์ทักหาช่างก๊อฟ อย่าลืมนะครับร้านพีระศักดิ์คาออดิโอฮะเราบริการงานแห่ด้วยนะฮะ งานบุญงานแต่งงานบวชจัดให้คุณได้ทุกๆงานนะฮะ ราคาไม่แพง 0837706834 นะครับ เปิดบริการกันทุกวัน เครื่องเสียงดีมีคุณภาพทุกงานแห่ ไม่ต้องห่วงครับเสียงดังกระหึ่มและเสียงเพราะด้วย
DJ เพชรบูรณ์
Para la historia. Oye, Carlito Barberena. Y nos fuimos. Cumbia con sabor a mar. Y a café. A la próxima, pues. A Karen Guardia le gusta la cachimba, le jala la cachimba, le chupa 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 la cachimba, le jala la cachimba, y le chupa la cachimba, y le jala la cachimba, y le chupa la cachimba, y le jala la cachimba, le chupa la cachimba, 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 le jala la cachimba. Para la historia. Oye, Carlito Barberena. Y nos fuimos. Cumbia con sabor a mar. Y a café. A la próxima, pues.
อยู่กับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์นะฮะ พร้อมด้วยสาวสวย coyoty ที่ หน้าตาดีที่สุดเอาใจคนจันทบุรี วันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอนะฮะ อยากติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์ราคาไม่แพง ความดังความแรงแบบราคาสบายกระเป๋า มีงบเท่าไหร่พูดคุยกันก่อนนะฮะตู้สูตรแผง sound concept ตู้อะคริลิกสวยๆ ไฟแจ่มๆเสียงดังแรงๆ การันตีด้วยถ้วยรางวัลระดับแชมป์ประเทศไทยทั้งงานแข่งงานโชว์ ตามนิตยสาร Car Audio Rally ต่างๆติดตามได้ฮะ มีผู้ชายตัวเล็กๆนะฮะ ได้ถ้วยหลายๆใบไปตามงานแข่งต่างๆ นี่คือผลงานที่ดีที่สุดของร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอครับโดยช่างต้าและก็ช่างก๊อฟครับ สนใจติดตั้งนะฮะเครื่องเสียงติดรถยนต์ครับราคาไม่แพงครับ ไปกันได้ที่ร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอนะฮะ เปิดบริการกันทุกวันนะครับอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี สลับสับเปลี่ยนเพลงไทยไปเรื่อยๆครับของสากล
เอาอะไรมาพูดว่าน้องเจ้าชู้ พี่เบารู้ได้เพื่อว่าน้องหลายใจ ไปฟังคำคนมันมาจากไหน ใส่จนเชื่อคนอื่นง่ายจัง คนคุยสักคนก็ยังไม่มีโทรศัพท์ก็มีแต่เคอรี่เข้ามา หน้าเฟซก็เงียบเหงา แชทก็เหมือนกับป่าช้า ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องไล่ใจคบใครไล่คนพี่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร หน้าตาซื่อๆใสๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้ เอาอะไรปากห้อยปากปู น้องไม่ได้เจ้าชู้ให้พี่รู้ไว้ วันวันแทบไม่ได้คุยกับใคร
ทักทายไปยัง
จน
ทีมช่างของร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโอด้วยนะฮะรวมทั้งเจ้าของร้านด้วย ทักทายสวัสดีฮะช่างตาช่างก๊อฟด้วยนะฮะ หนุ่มหล่อนิสัยดีจากเมืองจันทบุรี เหล้าไม่กินบุหรี่ไม่ดูดดูหนังโป๊อย่างเดียว <laughs> เย้
คนคุยสักคนก็ยังไม่มี โทรศัพท์ก็มีแต่
ยังไงเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ
หน้าเฟซก็เงียบเหงา แชท
กิจการค้าขายร่ำรวย
ป่าช้า ที่ว่าน้องเจ้าชู้เจ้าชู้ตรงไหนเอาปากกามาวง ที่ว่าน้องไล่ใจคบใครไล่ค พี่เอามาจากไหน น้องไม่ได้เจ้าชู้อยากให้พี่รับรู้ว่าไม่ใคร หน้าตาซื่อๆใสๆจะเอาอะไรมาเจ้าชู้ เอาอะไรมาคอยปาปู น้องไม่ได้เจ้าชู้ให้พี่รู้ไว้ วันวันแทบไม่ได้คุยกับใคร จนหัวใจเป็นแน่นกำลัง
เยอะ เจ้าชู้ไม่รู้แต่ดูในกระเป๋าก่อนว่ามีตังค์เยอะไหมฮะ <laughs>
ดีเจโอมเพชรบูรณ์
tune up เครื่องเสียงกันแล้ว ดูวิธีการกันแล้วอยากติดตั้งเครื่องเสียงไหมฮะใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์
เลาะหา
ด่วนๆเลยนะฮะตรงช่วงนี้ราคาพิเศษก่อนปีใหม่ครับ
ที่มัน อายใต้ผู้ละแต่ละตำหัวใจเห็นยามอายยิ้มให้ปานไฟจูดไอติมปานไฟจูดไอติม ใจละลายปานไอติม อยากสิซิมซิมอายก่อนหมู่อยากเข้าไปอยู่ในใจของอาย
ชั่วโมงนี้ลูกทุ่งสไตล์รีมิกกันหน่อยนะฮะกับผมดีเจโอมเพชรบูรณ์ครับ
จังสิได้
มีเพลงต่อเพลงกันสดๆนะฮะกับร้านพีระศักดิ์คาเดียว sound check กันไปเรื่อยๆครับ
ไม้มันพันต่อโอฮะโอฮะโอละนอโลบาดใจน้องลายใจประสงค์ส่งจังได้ซื้อกางเกง
ลองเป็นตัวแทนจำหน่ายแล้วก็ติดตั้งผลิตภัณฑ์นะฮะชั้นนำนะฮะ
เป็นไผเลย
อยากจากลำโพงเดอะซี
ใจ อายขออนุ
แอมบราซิลลำโพงเซเว่นไดรเวอร์
น้ำลำพันได้จำ
แอมทาแรมและก็โนแบรนด์ต่างๆนะฮะจัดให้คุณได้
ที่สุดท้ายไหม
เสียงดังกังวาน
บอก
แรงแน่นอนครับ
โอละนอสิเป็นไปได้บ่อาย เป็นไปได้บ่อายใจน้องประสงค์อาย ไอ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 เอ้ย ไอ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 เอ้ย
สาวๆ coyoty จ๋า โชว์เอวโชว์รถหน่อย คลิปดีไม่ดีนะอยู่ที่เอวของหนูนะจ๊ะ <laughs> ผมอยากรู้จริงช่างก๊อฟเนี่ยอายุเท่าไหร่ หน้าอ่อนจังเลย ถึง20หรือยังครับช่างก๊อฟ
เอาสิซิมซิมอาย
ทักทายไปยังสวัสดีแล้วก็ช่างต้าด้วยนะฮะ
เอาไปอยู่ในใจของอายต้องใส่กระบวนท่าใด จังสิได้เป็นแฟนอายละนอ ใจประสงค์อายมาหมายมันพันต่อโอ้ฮะโอ้
จูนแปดจูนกลางมา
รอบาดใจน้องลายใจประสงค์ส่งจังได้ซื้อกางเกงใส่อายได้ยาวได้ใหญ่บ่แบ่งไผเลยนอใจประสงค์อายขออนุญาตบาดคำหากคือสิคมลำลำคันได้จำตาต่อใจประสงค์อายสุดปลายไม่หูบ่โอ้ฮะโอ้ฮะโอ้ละนอสิเป็นไปได้บ่อาย เป็นไปได้บ่อายใจน้องประสงค์อาย ไอไอไอ ไอไอไอ ไอไอไอเอ้ย ไอไอไอ ไอไอไอ ไอไอไอ
ใครยังโสดอยู่ยกมือขึ้น ส่งเพลงนี้กับผู้หญิงเจ้าชู้ มีผัวอยู่แล้วอยากได้ผัวอีกคน <laughs> เครื่องร้อนแล้วเว้ย ร้อนไม่ใช่นะฮะกินเหล้าเยอะ <laughs>
ฮักฮักฮักเธอเพียงกว่าทวิตเตอร์เทรนด์หนึ่งของโลกคนใดฮักฮักฮักเธอเพียงกว่าการบินไทยฮักหลายกว่าฟ้าพุ่นเดฮักฮักฮักเธอเพียงกว่าสึนามิที่เกิดขึ้นในทะเลฮักฮักฮักเธอบอกกับใจพร้อมเปโอนไว้ให้เธอเลย เห็นผู้สาวงามงามยันแนมอยากคึกนำใด อย่าทำเป็นเที่ยวไล่โพดไผไปทั่วที่นะ หูอยู่ตัวใจเฮาบดดีคือจังหน้าตา ฮักแต่เฮาคนเดียวก็พอแล้วละเด้อ อย่าคิดอย่าขึ้นตัวกันบทสันตายแท้ละเธอ ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเข้าบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซคือถล่มทั่วลงบ่ปืนเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมันจ่อยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยๆให้ซอยฮักเดียวใจเดี ยวเข้าใจบ่ห้ามตัว ห้ามตัว ห้ามตัว
ไม่ขี้ตั๋วไม่โกหกแน่นอน อยากได้เครื่องเสียงดีๆราคาไม่แพงพีรศักดิ์คาร์ออดิโอ บริการติดตั้งเครื่องเสียงรถยนต์นะฮะทั้งงาน VIP ตีตู้สูตรแผง sound concept ตู้อะคริลิกสวยๆการันตีนะฮะทุกถ้วยรางวัลแชมป์ระดับประเทศไทยทั้งงานแข่งและก็งานโชว์ วันนี้ผลิตภัณฑ์มากมายครับรอคุณอยู่ชั้นนำเลย นอกจากนี้เรายังบริการรับงานแห่นะฮะ งานบุญงานบวชงานแต่งแห่ขันหมากต่างๆราคาไม่แพง รวมไปถึงติดตั้งเครื่องเสียงที่ไหนมาแล้วระบบมีปัญหารวน เราบริการงานแก้ด้วยนะฮะราคาไม่แพงครับ กับร้านพีระศักดิ์คาร์ออดิโออำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี 083 ครับ 770 6834 ฝากไว้ด้วยครับ
ฮักฮักฮักเธอเพราะเป็นว่ากูเป็นพร้อมหาให้ได้สุยาฮักฮักฮักเธอเพราะเป็นว่าในหนังตายแทนกับใจพุ่นเด้ ที่เราเอาทั้งเบิดเธอตอบได้แค่โอเค ฮักเราห้ามเทเข้าใจตรงกันเด้ออย่าคิดอย่าคิดตัวกันบ่สั่นตายแท้ละเธอ ถ้าเธอนั่นตัวเฮาเฮาสิเผาบ้านเธอเด้อตัวเฮาขอให้ไอจีลมเฟซคือถล่มทั่วลงบ่ปืนเด้อเด้อเธอถ้าเธอนั่นตัวกันขอให้เป็นมันก่อยเด้อถ้าห่วงชีวิตน้อยๆให้ซอยฮักเดียวใจเดียวเข้าใจบ่ห้ามตัว ห้ามตัว
DJ โอมเพชรบูรณ์